สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะ มาแนะนำการทำ Excel การทำสูตรในมือถือนะคะ อันดับแรกเราก็โหลดนะคะ โหลด Excel ลงนะคะ แอดแนะนำให้โหลดตัวนี้นะคะ ชีตตัวนี้ว่าว่า Excel ตัวนี้ลองเข้าไปแล้วมันมันต้องกรอกที่อยู่นะคะ มันถึงจะแก้ไขข้อมูลได้ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ตัวชีตตัวนี้มันไม่ต้องกรอกข้อมูลนะคะ มันก็จะสามารถแก้ไขได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดทำให้ดู ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวนี้นะคะ มันจะมีมันจะถามเนี้ยเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยลงชื่อเข้าใช้เนี่ย เราต้องกรอกข้อมูลแล้วมันมันไม่ให้เราแอดลองทำแล้วมันมันมันเหมือนกับว่ามันเป็นลิขสิทธิ์ของเขาอะนะคะ อันนี้มันก็จะยากหน่อยไม่เอานะคะ แอดให้โหลดตัวนี้นะ โหลดชีตตัวนี้นะคะ โหลดชีตที่มันเป็นเซลล์แบบเนี้ยนะคะ ทีนี้ทำยังไงพอเราโหลดตัวนี้ได้มาแล้วนะคะ เราก็เปิดเข้าใน ไลน์ ที่แอดส่งสูตรเข้าใน ไลน์ กลุ่มนะคะ กดเข้าไปใน ไลน์ กลุ่มนะ กดเข้าไปใน ไลน์ กลุ่มตัวนี้นะคะนะคะ ที่แอดส่งเข้าไปใน ไลน์ กลุ่ม กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วมันจะถามขึ้นมาขึ้นมาว่าเราจะเอาแบบไหน เราไม่เอาตัวนี้นะ เพราะว่าตัวนี้มันต้องกรอกข้อมูล เราต้องกดตัวนี้สามจุดตัวนี้นะคะ กดสามจุด มันก็จะขึ้นชีตที่เราโหลดตัวมาตรงนี้ขึ้นมา กดตัวนี้นะคะหนึ่งครั้ง มันก็จะโผล่ขึ้นมาให้เราเลย สูตรที่แอดส่งให้มันก็จะโผล่ขึ้นมา ทีนี้มันมีกี่สูตร แล้วก็วิธีเช็คนะคะ วิธีเช็ค กดไปหนึ่งครั้งพื้นที่ว่างนะคะ กดพื้นที่ว่างตรงไหนก็ได้ มันตรงไหนก็ได้นะคะ กดหนึ่งครั้ง แล้วก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ขึ้นมาว่า ทีนี้เราอยากเช็คว่ามันมีกี่สูตร กด กดตัวนะ แอดดูก่อนนะ แอดไม่ค่อยได้เล่นในมือถือเท่าไหร่ แอดถนัดคอมพิวเตอร์มากกว่าค่ะ อยากจะดูว่ามีกี่สูตรนะคะ เราก็ดูตรง ลองกดตัวนี้ กดถูกดู กดถูกดู อ่ะ เห็นแล้ว เห็นแล้วนะคะ กดถูกเมื่อกี้ เมื่อกี้มันมีเครื่องหมายถูกอยู่ตรงนี้นะคะ พอเรากดถูกแล้วมันจะมีสูตรให้เราดูว่ามันมีสิบสองสูตรจริงไหม นี่คือสูตรที่หนึ่ง กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะ ก็จะมีสูตรที่หนึ่งนี่ สูตรที่สองนะคะ เลื่อนมาด้านข้าง สูตรที่สาม สี่ ห้า หก มีอยู่สิบสองสูตรนะคะ มีอยู่สิบสองสูตร ทีนี้การทำ การคีย์ข้อมูล อ่ะ ดูสูตรที่หนึ่งก่อนเลย กดไปหนึ่งครั้ง อันนี้คือสูตรที่หนึ่งของเรา ทีนี้แถวนี้ตรงนี้นะคะ เป็นรอบนะคะ รอบของยี่กีหนึ่งวันมีแปดสิบแปดรอบนะ หนึ่ง รอบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอารอบที่เก้าก็แล้วกันนะคะ รอบที่เก้าออกสาม สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่นะคะ รอบที่เก้าออก สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ เราก็มาพิมพ์ พิมพ์ลงในมือถือของเรา รอบที่เก้า เห็น เห็นเลขเก้าตรงนี้ไหม นี่เลขรอบที่เก้านะคะ กดเซลล์นี้ เซลล์แรกเนี่ยเป็นหลักร้อยนะคะ สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ แล้วก็กดเลขสาม ทีนี้การกดเลขทำยังไงนะคะ กดเลขทำยังไงนะคะ อ่า ถ้ากดสองครั้งเป็นยังไง ไม่มีเนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดดูให้ กดนะคะ กดตัว เดี๋ยวตอนนี้กำลังหาเลขอยู่ว่าเลขสองเราจะกดตรงไหนนะ เห็นนะคะ อันไหนเราไม่ถูกเราก็ back กลับ อันไหนไม่ถูกเราก็ back กลับนะคะ เราไม่ถูกเราก็ back กลับได้เลย ไม่มีปัญหา อันนี้ขนาดนะคะ มีขนาดข้อความจะเอาขนาดแบบไหนตัวหนังสือยังไงนะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กเหมือนในคอมพิวเตอร์นั่นแหละ ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก อ่า ยังไม่เจอเลข เดี๋ยวตอนนี้กำลังหาเลขอยู่ อ่า double click นะคะ double click อ่า มาอีกรอบ รอบที่เก้าเนาะ ไอ้แรกช่องแรกเนี้ยนะคะ เราอยากได้ตัวเลขมา มาพิมพ์ตัวเลข สามหนึ่งศูนย์สี่สี่ ลง เอาเลขสามก่อน double click นะคะ พอ double click ปุ๊บ ตัวนี้ก็จะโผล่มาใช่ไหมคะ เหมือนในคีย์บอร์ด เหมือนในคอมพิวเตอร์เลย ทีนี้อยากได้ตัวเลข กดตรงนี้นะคะ เลข กดตัวนี้หนึ่งครั้ง เห็นไหมคะ เลข เราอยากได้เมื่อกี้ อ่ะ รอบที่เก้าออก สามหนึ่งศูนย์สี่สี่ แล้วก็กดเลขสามเนี่ยค่ะ เซลล์นี้จะเป็นเลขสามโผล่ขึ้นมาใช่ไหมคะ สาม ต่อไปเซลล์ที่สองนะคะ กดมาหนึ่งครั้ง เลขหนึ่ง ก็กดเลขหนึ่งตรง ตรงไหนเลขหนึ่ง กดตรงนี้ค่ะ ตัวเลขเนี้ย มันก็จะโผล่เลขขึ้นมาแล้วก็กดเลขหนึ่ง ต่อไปเซลล์ต่อไป เซลล์ที่สาม เซลล์ที่สาม เซลล์ที่สามนะคะ ตัวเนี้ย เซลล์ที่สามนะ สามหนึ่งศูนย์สี่สี่ เซลล์ที่สามเป็นเลขศูนย์ แล้วก็กดเลขศูนย์ลง กดเลขศูนย์ กดตัวเลขแล้วก็กดเลขศูนย์ มันก็จะเป็นเลขศูนย์ให้ ทีนี้เราทำสีแดงในกรณีที่เลขมันเข้า ตอนนี้เรายังไม่ได้เช็คว่ามันเข้าไหม แล้วก็เปลี่ยนสีซะให้มันเป็นสีดำซะ เราจะได้ไม่งงนะ ทำให้มันเป็นสีดำ ทำยังไง เมื่อกี้ double click ดูซิ ให้มันเป็นสีดำนะคะ แอดดูก่อนนะ ให้มันเป็นสีดำ ให้มันเป็นสีดำ double click มาไหม double click ไม่มา กดออกซะ เราอยากเอาหน้าจอตัวเลขนี้ออก กดออกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นสีหรือยัง เห็นแล้วอ่ะ กดตัวนี้นะคะ ให้มันเป็นสีน้ำเงินขึ้นมา แล้วก็กดสีตัวนี้เห็นไหมคะ มันเป็นสีแดงใช่ไหม เรากดหนึ่งครั้ง เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนแล้ว อ่ะ อีกรอบนึงนะคะ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วเห็นตัว A นี่ไหมคะ เปลี่ยนเป็นสีดำ ถ้าตัวไหนมันเข้าเรา เราค่อยมาทำสีแดงตรงนี้เพื่อดูทิศทางนะ ต่อไป ต่อไปหลัก หลัก อ่า สองตัวล่าง สี่ สี่ สองตัวล่างแล้วก็เอาเซลล์นี้นะคะ เซลล์ เซลล์ที่มันเหมือนเพื่อนของเขาเนี่ย ตัวเนี้ย รอบที่เก้านะ เลขสี่ กดหนึ่งครั้ง กดหนึ่งครั้งไม่มาใช่ไหมคะ กดสองครั้ง อ่า กดสองครั้ง double click นั่นแหละ ก็กดเลขสี่ลงไป อีกหนึ่งเซลล์ กดมาเลขสี่ค่ะ ก็เสร็จนะคะ พอเสร็จตัวนี้ นะคะ พอเสร็จปุ๊บเซลล์มันจะมีเซลล์หนึ่ง ที่เป็นเซลล์ที่แอดทำขึ้นมานะคะ เซลล์ไหนแอดดูก่อน นี่นะ มันใช่ไหมตัวนี้ หลักร้อย เราเช็คตัวนี้มันก็จะเป็นหลักร้อย หลักร้อยบวกหลักสิบ อ่ะ โอเค ถูกต้อง มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ย เราเช็คสูตร กด enter ฟึบ เนี่ย สูตรมันจะเป็นตัวนี้ กด enter นะคะ เป็นเลขสาม กดเลื่อนลงมาก็ได้ อ่า ไม่ได้ back กลับนะคะ ถ้าเราไปแตะเซลล์มาแล้วเรา back กลับอย่างเดียว อ่า เป็นสูตร ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสามนะ ได้ผลลัพธ์มาเป็นสามนะคะ อ่า ทีนี้ได้แล้วรอบที่เก้า เราก็เช็คย้อนไปนะคะ เช็คย้อนไปสักให้มันให้สูตรเราเข้าสัก สามสี่ รอบนะคะ คือรอบที่เก้า เราต้องทำแบบนี้ทุกสูตรนะคะ เนี่ยคือสูตรที่หนึ่งนะ อ่า back กลับให้ดู นี่คือสูตรที่หนึ่ง เราต้องก๊อปตัวเนี้ย หรือจะคีย์ใหม่ในสูตรที่สองเหมือนกัน จนถึง จนถึงสูตรที่สิบสองนะคะ นะคะ เนี่ย เราจะก๊อป ทีนี้ถ้าจะก๊อปทำนี้ก็ได้ หรือใครไม่ก๊อปก็คีย์เอาก็ได้ ถ้าจะก๊อปก็ดึงทำเป็นตัวเนี้ย เราก็ดึงลากมาอย่างนี้นะคะ ดึงลากให้มันเป็น cursor แบบนี้ อันนี้เสร็จแล้วเราค่อยคัดลอก คัดลอก กดค้างไว้ อ่า กดค้าง แช่ไว้ กดคำว่าคัดลอก รอบที่เก้า แล้วก็ไปวางสูตรอื่น สูตรอื่นทำยังไง back กลับ เห็นไหมคะ สูตรที่หนึ่งเสร็จแล้ว ต่อไปสูตรที่สอง รอบที่เก้าใช่ไหมคะ ก็วางตรงนี้ แล้วก็กดวาง กดว่ายังไง กดแช่ แล้วก็วาง วาง วาง วางเลย ต่อ back กลับ ต่อไปสูตรที่สาม รอบที่เก้า เอาวางเหมือนเดิม วางแบบนี้ไปจนถึงสิบสองรอบนะคะ back กลับ สูตรที่สี่ สูตรที่เก้า กดแช่ วาง ทำอย่างนี้จนถึงสูตรสิบสองสูตรนะคะ เดี๋ยวแอดแนะนำว่าให้มันได้ เช็คย้อนหลังให้มันได้ก่อนแล้วอะไรเราค่อยก๊อปทีเดียวแล้ววาง มันจะได้ไม่เสียเวลานะคะ เอาใหม่ สูตรที่หนึ่งก่อนก็แล้วกัน สูตรที่หนึ่งเราก็เช็คย้อนไป เมื่อกี้รอบที่เก้า เช็ครอบที่แปดนะคะ รอบที่แปด เจ็ดเก้าหนึ่งแปดห้า แล้วก็กดเลขเจ็ดนะคะ กดเลขเจ็ด กดยังไง เมื่อกี้กดหนึ่งครั้งไม่ได้ กดสองครั้งนะ กดสองครั้ง ดับเบิลคลิก กดสองครั้งนะคะ มันก็จะโผล่แบบนี้ขึ้นมา กดเลขสอง อ๋อ เจ็ดเนาะ เจ็ด เจ็ด แล้วก็ อ่า สามตัวบนหลักสิบ ก็คือเก้า กดตัวนี้เลข แล้วก็กดเก้า สามตัวบนหลัก หลักหน่วยคือหนึ่ง กดตัวนี้แล้วก็หนึ่ง แล้วก็สองตัวล่าง แปด ห้า กดตัวนี้ แล้วก็แปด แล้วก็กดตัวนี้ ห้า นะคะ ก็จะได้แล้ว สองรอบแล้ว คือเราเช็คอย่างเงี้ยย้อนหลังไป สักสามให้มันเข้าสามรอบติด เอาสักสามรอบสี่รอบ รอบที่เจ็ดนะคะ รอบที่เจ็ดออกหนึ่งสามศูนย์แปดหนึ่ง รอบที่เจ็ดนะ แล้วก็กด กดหนึ่งครั้ง แล้วก็กดตัวเลขตรงนี้ ออกหนึ่ง หลักสิบออกสาม กดตัวนี้หาเลขสาม หลักหน่วย หลักหน่วยเลขศูนย์ กดตัวนี้เลขศูนย์ หลักร้อยเลขแปด กดนี้เลขแปด หลักหน่วยของหลักสองตัวล่างเลขหนึ่ง กดเลขหนึ่งค่ะ อ่า ได้แล้ว เอาสามรอบสี่รอบห้ารอบติดก็พอ อันนี้มันเป็นอันเก่าเราก็ลบออกซะ หรือไม่ลบเราก็พิมพ์ทับก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก จะลบก็ได้ จะพิมพ์ทับก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก อ่ะ ล้าง อ่า ล้างก็ได้นี่ ล้าง อ่า รอบ รอบที่หก ทีนี้ รอบที่หกออก สี่สามสี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ คือเราไปดูใน ในผลของห้องต่างๆที่มันเข้า ว่ามันเข้าอะไรนะคะ เดี๋ยวแอดจะทำให้ดูถึงรอบที่หกก็แล้วกัน สี่สามสี่หนึ่งหนึ่ง นะคะ แล้ว สี่ แล้วก็กดหนึ่งครั้ง ตัวเลขไม่มา ดับเบิลคลิก กดสองครั้ง มันก็จะมีตัวเลขขึ้นมา สี่ เซลล์ต่อไป สาม เซลล์ต่อไป สี่ แล้วก็ให้ตรงเซลล์กันนะ หนึ่ง แล้วก็หนึ่ง นะคะ พอได้แบบนี้มันมีสีแดงอยู่ใช่ไหม เรา เราทำหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็ลากให้มันเป็น ให้มันครอบหมดเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ เห็นไหมคะ สีดำกดหนึ่งครั้ง มันก็เป็นดำให้แล้ว ทีนี้เราค่อยมาเช็คว่าสูตรไหนมันเข้า อ่ะ ทีนี้แอดจะเอาแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วก็ทีนี้เราจะไปก๊อปวางให้มันครบทุก สิบสอง สูตร กดหนึ่งครั้งเห็นไหมคะ สีน้ำเงินขึ้น แล้วก็กดมุมนี้ลากมาเลย แล้วก็กดค้าง แล้วก็กดคัดลอก ตั้งแต่รอบที่หกนะ รอบที่หก ทีนี้เราจะไปวางสูตรอื่นแล้วแบ็กออกหนึ่งครั้ง เห็นอันนี้คือสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สอง รอบที่หก เมื่อกี้ กดได้เป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว กดแช่ แล้วกดคำว่าวาง เสร็จแล้ว ต่อไปแบ็กกลับ สูตรที่สาม สูตรที่หก เอ้ย รอบที่หก กดค้างวาง ต่อไปกดแบ็กกลับ สูตรที่สี่ รอบที่หก กดค้างวาง ทำแบบนี้ทั้ง สิบสอง สูตรนะคะ ทีนี้ ทีนี้เช็คสูตรยังไง อย่างสูตรที่หนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง ผลที่ได้ อันนี้รอบที่หกออก สี่ สาม หนึ่ง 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 ผลที่ได้มันจะอยู่ตรงนี้ เห็นนะคะ สีน้ำเงินตัวนี้ ได้แปด เราเช็คว่ามันถูกไหม กดไปดู พอกดหนึ่งครั้งปุ๊บ อย่าไปแตะตัวอื่นนะ เดี๋ยวเบาๆ ถ้าไปแตะตัวนี้มีโอกาส ถ้าใครทำ อ่ะ มันจะอาจจะลบ แล้วก็จะทำสูตรไม่เป็น ก็จะเป็นไปได้ นะคะ double click เนี่ยคือการเช็คว่าเอาเซลล์ไหนมาบวกกันนะคะ ก็เอาเซลล์สามตัวบนหลักหน่วยคือสี่บวกสามตัวบนหลักร้อยก็คือสี่ สี่บวกสี่ สี่บวกสี่ที่นี้เราจะทำยังไง อย่าไปกดเซลล์อื่นนะคะ ถ้าไปเซลล์อื่นมันจะบวกเซลล์อื่นเพิ่ม นี้วิธีทำกด enter ตัวนี้นะ กดตัวนี้นะคะ cursor ตัวข้างล่าง มันก็จะหาย โอ้ไม่หาย อ่า กด double click อ๋อไม่ได้ เดี๋ยวนะเนี่ยเนี่ยถ้าเรากดผิดมันจะเป็นอย่างนี้ กดกลับ back กลับ ทีนี้ถ้าไม่ได้ ถ้าทำไม่ได้กดข้างบน แล้วก็ดึงลากก็เหมือนกันการ copy มัน copy สูตร copy สูตรนะคะ กดเซลล์ไหนก็ได้ที่มันเป็นเซลล์ที่แอดทำขึ้นมานั่นแหละ กดมุมข้างล่าง ลากลงมานะคะลากลงมาปุ๊บ เราก็กดเครื่องหมายถูกตรงนี้ ชุบ เป็นให้ไหม ไม่เป็นนะ เดี๋ยวกรอบสูตรมันก็จะยากตรงตรงนี้แหละ ถ้าเราไปแตะมันนะคะ เอาบันทึกบันทึกก่อน โอ้ยกเลิก ดึงลากอ่าถ้าไม่ถ้าอย่างนั้นทำอย่างนี้นะคะ กดหนึ่งครั้ง กดแช่ คัดลอก แล้วเราเอามาวางตรงนี้ วางได้ไหม กดวาง กดวางได้ไหม กดวางไม่ได้ ตรวจสอบพื้นที่ สูตรมันอ่ะถ้างั้นเรา back กลับ อ่าอ่า back กลับได้เห็นไหมคะ back กลับได้ แล้วก็ save ตัวนี้ไว้ อ่า back กลับได้ ทีนี้เราคำนวณออกมาแล้ว เซลล์มันจะคำนวณมาให้เราได้แปดแล้วนับเพิ่มให้มันได้ห้าจำนวน อ่าได้แล้วนะคะ พอได้แล้วเราก็นับเพิ่มให้มันได้ห้าจำนวนได้แปดแล้วก็เป็นเก้าจะพิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ ถ้าเราได้สุดแล้วเราก็ไม่ต้องพิมพ์เพิ่มก็ได้นะคะแต่จะจะทำให้ดูนะเพิ่มให้ได้ห้าจำนวนแปดแล้วก็พิมพ์เลขเก้าก็ double click นะคะ double click แล้วก็มันจะมีโผล่นี้ออกมาแล้วก็พิมพ์เลขเข้าไปได้แปดแล้วก็เพิ่มเป็นเก้าอันนี้อันนี้เพิ่มเพิ่มเองได้มันไม่ต้องมันไม่เกี่ยวกับเซลล์นะ อันนี้เราเพิ่มเองแปดแล้วก็เก้าใหม่นะคะ double click เลขเก้าต่อไปเก้าแล้วก็เลขศูนย์กดนี้แล้วก็ศูนย์ขยับมาหนึ่ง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 นะคะหนึ่งหนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งแล้วก็เลขสองอันเนี้ยเราจะพิมพ์ไม่พิมพ์ก็ได้ คือเราแค่รู้ว่าให้มันเพิ่มห้าจำนวนก็พอ แต่ไอเซลล์ตรงเนี้ยเป็นเซลล์ที่แอดทำขึ้นเนี้ยตรงเนี้ยคือคือไม่ให้แตะเลยนะอ่าต่อไปได้อย่างนี้เราก็เช็คก่อนมี แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เราก็มาเช็คดูรอบที่เจ็ดมีไหม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง มันเข้าตัวไหนบ้าง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ตัวนี้เข้าอ่ะทำสีแดงไว้นะคะ เพื่อดูทิศทางกดหนึ่งครั้ง ทีนี้จะทำสีแดงทำยังไง กดหนึ่งครั้ง ไม่มีสีให้ back กลับตรงนี้นะ ก็แล้วแต่ว่าเครื่องโทรศัพท์ของแต่ละคนนะคะ แต่ของแอดจะเป็นแบบนี้ เก้า ใช่ไหมคะ ทำสีแดงไว้ เปลี่ยนตัวนี้เป็นสีแดง กดตัวนี้ จะเอาสีอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบ แอดชอบสีแดง เมื่อกี้มีอะไรบ้างนะ ได้เก้าแล้วนะ มีสูตรเรามี แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด และ แปด ตัวนี้ก็มีทำสีแดง เพื่อดูทิศทาง หนึ่ง ก็มี กดตัวนี้สีแดงนะคะ ต่อไปรอบที่เจ็ด สูตรมันจะก็จะคำนวณให้เราเลย <coughs> สูตรมันคำนวณให้เราเลยนะคะ สูตรคำนวณได้สิบนะคะ เราก็นับเพิ่มเอาศูนย์แล้วก็นับเป็นศูนย์แล้วก็นับเพิ่มเป็นหนึ่ง หนึ่งนะคะ หนึ่ง กดให้มันเป็นเลขหนึ่งนี่หนึ่ง double click หนึ่ง แล้วก็สอง สาม แล้วก็สี่ ห้าจำนวนนี้เอาไปลงทุนก่อนจะลงทุนเราเช็คก่อนมีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันเข้าตรงไหนบ้าง ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ อยู่ไหนไหมไม่มีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ มีหนึ่งตัวนี้นะคะ หนึ่งตัวนี้เข้า ก็ทำสีแดง กดตัวนี้สีแดง ต่อไปรับที่แปด สูตรให้มาได้แปด และแล้วก็นับเพิ่มเป็น เอาทำเลขให้ดู เก้า ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เข้าตัวไหนบ้าง มีไหม แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่ ศูนย์นี่มี เห็นไหมคะ ทำสีแดง ตัวนี้ทำเป็นสีแดง หนึ่ง ตัวนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี ทำสีแดง เห็นไหมคะ เห็นมันเข้าสามรอบติดหรือยัง ถ้าเห็นสามรอบติดแล้ว เราก็เอาสูตรที่หนึ่งเนี่ยไปลงทุน ลงทุนยังไง ลงทุนรอบที่สิบ ก็รอบที่เก้า สูตรให้มาได้สาม เราก็นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เราก็ไปแทงตัวเนี้ยนะคะ เข้าที่สองตัวบน รูดหลังนะคะ เข้าที่รูดหลังก็ระบุตัวเลขเลย ระบุเลข สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะคะ อันนี้คือสูตรที่หนึ่ง ต่อไปสูตรที่สอง เลขเราก็วางตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหม แล้วก็เช็คสูตร สูตรที่สองเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ สูตร สูตรที่สองนี้จะใช้ อันนี้เป็นสูตร double click จะรู้ว่ามันเอาเซลล์ไหนมา สูตรที่สองเนี่ยจะใช้สามตัวบนหลักสิบบวกสามตัวบนหลักร้อยบวกกันนะคะ ก็กดกดติ๊กถูกมันจะเป็นตัวเลขให้นะ แต่ถ้าไปกดเซลล์อื่นมันก็จะบวกเซลล์อื่นให้นะ สูตรก็จะเพี้ยนนะ ก็ได้เจ็ดแล้ว สูตรให้ได้เจ็ดแล้วก็นับเพิ่มให้ได้ห้าจำนวน เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง มันเข้าตัวไหนล่ะทีนี้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่เก้าตัวนี้ก็เข้าก็ทำสีแดง ก็คือเช็คอย่างนี้ว่าสูตรไหนมันเข้าติดต่อกันสามรอบ เราค่อยเอาสูตรนั้นๆไปลงทุนนะคะ พอได้แล้วก็เซฟไว้ในเครื่อง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ แปดสิบแปด รอบ หนึ่งวันมี แปดสิบแปด รอบเนี่ย ตรงนี้คือรอบมันนะคะ แล้วก็คีย์ผลให้มันตรงก็แล้วกันตรงรอบนะคะ ก็ถ้าไม่เข้าใจก็ค่อยคุยกันอีกทีนึงนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ